ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโซเรีย
ค่ะ วันนี้มาทำผัดเส้นแก้วนะคะ กินคีโตวันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ อันนี้ก็คืออาหารเย็นนะคะ ก็เริ่มจากกับผัดเห็ด แล้วเสร็จแล้วก็มา ย่าง เนื้อสไลด์นะคะ เนื้อหมูสไลด์ แล้วก็ปลาดอลลี่ จ้า อันนี้ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ สังเกต ความร้อนนะคะ ก็ทานเป็นวันที่ 3 แล้วรู้สึกว่าเบาตัวขึ้นนะคะ เป้าหมายในการทานคีโตก็คืออยากให้น้ำหนักลดนะคะ เพราะว่าตอนนี้อ้วนมาก อ้วนจริงๆไม่เคยอ้วน ขนาดนี้นะคะ น้ำหนักค่อนข้างมากเลย ก็เลยตั้งใจว่าจะ ทานคีโตอีกรอบ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ เคยทานอยู่ 1 ครั้งนะคะ 1 ครั้ง 1 รอบแล้ว ก็คือทานได้ 1 เดือนนะคะ น้ำหนักลดไป 5 กิโล ทำแบบจริงจังเลยนะคะ ก็คือจะมี เห็นภาพข้างหน้าค่ะ มี วัตถุดิบในการทำอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอาหารก็จะเป็น ซอสปรุงรส คีโตน้ำมันมะพร้าวนะคะ ต่างๆนานา ที่ ชาวคีโตเขาทานกันนะคะ นี่เป็นเส้นแก้วค่ะ เริ่มใส่เส้นแก้วแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ <laughs> มีอะไร ทำก็ทำไปนะคะ นี่ก็เริ่มใส่ซอสที่เป็นซอสสำหรับชาวคีโตทานนะคะ อันก็จะลงคลิปไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่ามีซอสอะไรบ้างที่ใช้นะคะ ก็เป้าหมายนะคะ ในการลดน้ำหนักครั้งนี้นะคะ ก็ 2 เดือนลดไป 10 กิโลนะคะ นี่คือเป้าหมายนะคะ แต่ถ้า จะทำได้จริง ดั่งเป้าหมายก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ 87 กิโลเลยนะคะ <laughs> ซึ่งมันมากมากจริงๆ แล้วก็ตัวเองเข้าขั้นที่เป็น โรคอ้วนแล้วนะคะ ก็กลัวที่จะมี ภาวะโรคต่างๆแทรกซ้อนนะคะ ก็เลยต้อง มาปรับ ตัวเองอะค่ะในการรับประทานใหม่อีกครั้งนะคะ โดยที่ อาหารคีโตเนี่ยก็จะไม่กินแป้งไม่กิน น้ำตาลนะคะ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของแคลอรี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเน้นโปรตีนนะคะ เน้นโปรตีน อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยผัดของเรา เดี๋ยว มาชิมกันนะคะ แล้วก็ มาฟังเสียงของเส้นแก้วนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เสียงเขาจะกรุบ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 นะคะ เดี๋ยวให้ฟังนะคะ ให้ฟังคำนี้ นี่เป็นเส้นแก้ว <laughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ <laughs> ก็จะมีความกรุบของเขานะคะ เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปไว้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะเป็นติดตามผลงานตัวเองด้วยนะคะ ว่า เราทำอาหารอะไรบ้าง เป็นอาหารของชาวคีโต แล้วมันลดน้ำหนักได้จริงยังไงนะคะ ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ลงท้ายคลิปด้วยน้องเหมียวของเรานะคะ เจ้าอ้วนนะคะ ชอบมากอยู่ตรงเนี้ย มุมเนี้ย <laughs> นะคะ